สิบเจ็ด บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตัง นานวาคะเมยยา นปฏิกังเข อนาคตัง บุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้ว ไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถะตีตัง ปะหินันตัง อปัตตัญจะ อนาคตัง สิ่งใดล่วงไปแล้ว สิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึง ปัจจุปันนัญจะโย ธัมมัง ตถาตถาวิปัสสติ อสังหิรัง อสังกุปปัง ตังวิทธามะนุปรูหะเย ก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบัน ไม่ง่อนแง่นไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้ บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิด อัจเชวะกิจจมาตัปปัง โกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละ ใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่ง นะหิโนสังคารันเตนะ มหาเสเนนะมัจจุนา เพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลาย เอวังวิหาริมาตาปิง อโหรัตตะมะตันทิตัง ตังเว ภัทเทกะรัตโตติสันโต อจิกขเตมุนีติ พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้ มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล สิบแปด บทสวดภิณหปัจจเวกขณปาฐะ ชราธัมมัมหิ ชรังอนาตีตา เรามีความแก่เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมมัมหิ พยาธิงอนาตีตา เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมมัมหิ มรณังอนาตีตา เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิ มนาเปหิ นานาภโว วินาภโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่าเราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสกัมหิ กัมมทายาทา กัมมโยนิ กัมมพันธุ กัมมปฏิสรณา เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสสามิ กัลยาณังวา ปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิ ภิณหัง ปัจจเวกขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเทอญ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุยโยชนคาถา ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยัปปัตตา จะ นิพภยา โสกปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพปิ ปาณิโน เอตาวตาจะอัมเหหิ สัมปตัง บุญญาสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง รัฏฐันตุ สัทธายะ สีลัง รักขันตุ สัพพทา ภาวนาภิรตา โหนตุ คัจฉันตุ เทวตาคตา สัพเพพุทธา ภลปัตตา ปัจเจกานันจะยังพลัง อรหันตานันจะเตเชนะ รักขัง พันธามิ สัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปัตติทานคาถา หันธมยัง ปฏิทานาคถโย พนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ถูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิง ตาธรรมทาเนนะภวันตุปูชิตา โสติงกโรนเตถะวิหารมันทะเล เถราจมัชฌานาวกาจะภิกขโว สารามิกาธนปติอุปาสกา คามาจะเทสานิคามาจะอิสรา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชลาภุชาเยปิจะ อันทสัมภวา สังเสทชาตา อัทโวปปาติกา นินยานิกังธัมมวรังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสะกรนตุสังขยัง ถาตุจิรังสตังธัมโม ธัมมทราจปุคลา สังโฆโหตุ สมัคโควะ อัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมเหรคตุสธัมโม สัพเพปิธัมมะจาริโน วุตติงสัมปปุเนยยามะ ธัมเมอริยปะเวทิเต สิบเอ็ด บทสวดสัพพปัตติทานคาถา หันธมยัง ปฏิทานาคถโย พนามเส ปุญญสิทานิกตัสสะ ยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหนตุ สัตตานันตาปมานกา เยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปฏิฐาวา อัญเยมัชตะเวริโน สัตตาติทันติโลกัสมิง เตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวการา สังสรันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเม อนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนปชานันติ เทวังเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานาปุญญานัง อนุโมทนาเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุ อเวราสุขชีวิโน เขมปะทัญจะปปนตุ เตสาสาสิสตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รัก ผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอสัตว์ ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวร วัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ